ดาราลูกสามโพสต์ร่ายยาวเรียกได้ว่าเป็นคุณแม่ลูกสามที่ยังแซ่บไม่เปลี่ยนเลยแหละค่ะสำหรับสาวเอ็มมี่เม็กซิมที่ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวฟาดกลับชาวเน็ตแบบจุกๆหุ่นนี้มีลูกแล้ว3คนนะจ๊ะขอพูดเคลียร์หน่อยตรงนี้กันเนอะกับคอมเมนต์ที่เม้นกันว่าลูก3คน3ผัวคุณจะไปสนอะไรว่ากี่ผัวแต่ทำไมคุณไม่สนใจว่าลูก3ถ้าเอมมี่ก็ทำหน้าที่เป็นทั้งพ่อทั้งแม่ดีๆลูก3คนแต่เอมมี่ไม่เคยทิ้งลูกไม่เคยทำแท้ง ลูก3คนแต่เอมมี่ไม่เคยละเลยค่ะว่าแม่ทำงานหนักตรากตรำสู้เพื่อลูก ลูก3คนแต่เอมมี่ยังคงดูแลรูปร่างทรวดทรงได้ดีเหมือนคนไม่เคยมีลูก ลูก3แฮชแท็กเห็นหลายคนพอผัวทิ้งก็ทิ้งลูกแต่เอมมี่ยังทำหน้าที่แม่และพ่อได้อย่างดีแฮชแท็กสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องที่ควรโฟกัสสิ่งเหล่านี้ควรเป็นสิ่งแบบอย่างแฮชแท็กไม่ใช่มัวแต่มานั่งคอยจับผิดว่าใครจะเป็นยังไงบางคอมเมนต์ก็แรงพูดว่าถ้ามีลูก4 5จะมี4ผัว5ผัวไหมคุณควรคำนึงและเรียนรู้ถึงความรักว่าถ้าผัวดีเราจะเลือกเลี้ยงลูกคนเดียวทำไมถูกต้องไหมคะเรื่องง่ายๆแค่นี้ก็คิดกันบ่เป็นหรอคะแฮชแท็กใครอยากจะมีหลายผัวและขอให้รู้อีกอย่างนะคะพ่อน้องแฮชแท็กหมูน้องอะตอมเขาเป็นคนดีรักลูกรักเมียซื่อสัตย์เลี้ยงลูกได้ดีรวมไปถึงลูกของแฟนเก่าเอมี่ด้วยเขาก็มอบความรักให้เป็นอย่างดีแฮชแท็กไม่ต้องห่วงว่าจะมีลูก4ลูก5แฮชแท็กทำมันแล้วไม่ต้องเป็นห่วงขนาดนั้นนะดังนั้นสรุปให้เลยแล้วกันนะจ๊ะว่าก่อนจะเม้นว่าคนอื่นหรือใครเป็นอย่างไรคุณควรมองย้อนกลับที่ตัวเองด้วยว่าแฮชแท็กทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีแล้วหรือยังทำหน้าที่ได้ดีครึ่งหนึ่งของเอมมี่ไหมคำว่าแม่หรือคำว่ามนุษย์แม่มันยิ่งใหญ่มากนะดังนั้นเราต้องทำให้ดีที่สุดจะมีสามีหรือไม่มีเลือดเนื้อเชื้อไขของเราคือสิ่งสำคัญไม่ต้องเสือกเรื่องเอมมี่มาก็ได้นะคะแค่คนที่รักเอมมี่ดีกับเอมมี่คนไม่ดีก็ตัดทิ้งไปดังนั้นเม้นดีเป็นสีแก้ตัวเม้นชัวร์ๆเจอกันที่ศาลจบไม่มีเงินก็ติดคุกยอมให้คนอย่างพวกคุณย่ำยีกับคอมเมนต์มากว่า10 ปีแฮชแท็กขอเอาคืนให้สะสมบ้างนะจ๊ะไม่ต้องโทรมาร้องไห้โอ้ไม่ต้องโทรมาไกล่เกลี่ยแฮชแท็กเอ็มมี่เม็กซิมแฮชแท็กแรงแต่เลวแฮชแท็กอมลวันพามาน